เฮ็ดให้ได้กิน
เจาะตังโคเอ๊ะเอ๊ะ
เออ
ใส่ในคุนี่สาธุเอามีสาธุ
เทมึงดูฮะตายน้ำหน่อยประจักแกะมึงดู
แกะเบิ่งเทเบิ่งดู
เอา
เทมึง
เอามากูปลาเดี๋ยวคุนอนนอนลูกนอนนอนลูก
นั่งเออนอนแล้วน้องบุญเพ็งน้องบุญเพ็งบ่สบายพี่น้องเอ้ย
ถ้ามันให้กินแต่เฮิงระบอกให้กินอีกคันแม่น
เอาไม่เอาก่อน
ปกติสี่ชั่วโมงก็ให้กินสี่ชั่วโมงให้กินแล้วมันจังลดนะ
แต่ว่าอันนี้จนว่าฟ้าจะเฮ็ดปลาร้าก็ให้กินเลยเม็ดหนึ่ง
อืม
น้ำอีกเม็ดหนึ่งยังบ่เศร้าห้อยอดบ่ได้แล้ววันนี้
อดบ่ได้เห็นในไดฉันบ่
เอาอันยาสลาทองบวงมาให้มันกิน
บ่ลงดอกคันสวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่หักแพงบ่ว่า FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะมาพบพ่อกับช่องบ่าวจ่อย Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้บ่าวจ่อยก็ได้เข้ามาหาทางนางลอยคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะกะบ่าวจ่อยก็ได้ลงคลิปล่าสุดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งได้ซื้อไม้ซื้อตอกให้ทางน้องลอย ราคา10กว่าล้านพี่น้องเอ้ยและก็งบประมาณก็ยังบ่พออีก สิบกว่าล้าน หรือว่าประมาณสองหมื่นกว่ากว่าๆหรือว่าสองหมื่นบาทนี่แหละพี่น้องเนาะไหลตรงคร่าวๆกับสองหมื่นแต่ว่าก็ยังแต่ขาไม้อย่างเดียวเลยพี่น้องยังขาดอยู่ประมาณสองหมื่นแต่ไม้อย่างเดียวบ่เกี่ยวกับอย่างอื่นพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าทางเฮากันยังบ่มีเงินพี่น้องเนาะก็ซื้อเอาแต่ครึ่งหนึ่งก่อน ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งก็ซื้อมาไว้เฮ็ดเพื่อนเฮ็ดชานให้น้องลอยนั่นแหละเพราะว่า ก็ถ้าว่ามาแจ้ง FC ไว้พี่น้องเนาะถ้าว่า FC ท่านใด พอมีงบมี พอมีกำลังอยากช่วยเหลือทางครอบครัวน้องลอยก็ช่วยมาได้พี่น้องเนาะเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็อยากให้ได้เฮือนได้ชานอะไรพี่น้องเนาะเฮาก็เอาซำที่งบเฮามีจากเพิ่นที่ช่วยเข้ามานั่นแหละพี่น้องเนาะก็ทางผู้ใหญ่ใจบุญ ที่เพิ่นได้ช่วยเข้ามาก็เล็กๆ คนละเล็กคนละน้อยพี่น้องเนาะหลายคน โอเค พี่น้องเอ้ยอย่างไรเฮาก็สิพาไปหาทางครอบครัวน้องลอยเนาะหลังจากจักหน่อยก็ไม่ตอบเพิ่นก็สิมาส่งพี่น้องเอ้ยหลังจากนั้นก็ได้พอดีเฮาได้สั่งซื้อไปเป็นที่เรียบร้อยปะไปหาทางน้องลอยเลยและครอบครัวเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยปะพี่น้องเอ้ยฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาช่องบ่าวจ่อย Channel พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็อยากให้พ่อแม่พี่น้อง FC ถ้าว่าอยากช่วยเหลือเพิ่มเติมก็ช่วยมาได้พ่อแม่พี่น้องเนาะทั้งเฮือนชานบ้านแป้นของน้องลอยนั่นแหละก็เป็นกำลังใจให้กันนั่นแหละพี่น้องเนาะโอเค พี่น้องเนาะไปเบิ่งทางครอบครัวน้องลอยเลยพี่น้องเอ้ยไป อืมถูกเป็นไดเฮือนน้องลอย เปียกอยู่บ่นี่ เป็นเจียงใดนี่
มันบ่ใจขาดตายแล้วบ่ครบ
ยังเหลือจักโตกบ
สบายดีน้องลอย
เบิ้งค่ะ
สวัสดี
เหลือจักโตกบนะ
นี่เด้
จากโตเลย้
โอ ยังหลายอยู่ยังหลายอยู่
ใช่เลย ให้เขาเบิ่งน้ำแน่
ล้างน้ำมันแน่มันน้ำมันดำนะ
อืม
เปลี่ยนน้ำ เขาเรียกว่าเปลี่ยนน้ำขี้น้ำเหนียวมัน
นั่นอะไรก็ล้างก่อน
นี่บัด
จะสิว่าได้สัก
โอ้ยสบายเออคืนนี้
ตุยไปพุ่นเลย
เป็นยัง
มันให้งานนะ
เป็นยังอีกเลย
ลอยไม่ได้นอนเลย
เป็นยัง
เจ๊
เป็นหยังแล้ว
อ๋อ
นางบุญเพ็ง
บ่สบายเฮ้ย
บ่สบาย
แต่คืนนี้ป้า
โน่ แต่คืนนี้จะไม่ได้นอนเลย
เย็น
บ่ได้ยาให้กินบ่
กินกินกันยังบ่เศร้าเฮ็ดอะไรยังบ่เศร้าห้วย
เอาโอ้ยมาตีนคอของกัน
เอา เอายาสลาในซองบวงให้มันกิน
มันบ่ลงแล้ว
ยังเศร้า
เจ้าคือว่าเม็ดให้กิน
เอา เอายาเม็ดนั่น
ว่า
บ่แบบว่าถ้าเคยกินเม็ดแล้วมันกินน้ำมันสิบ่ลงได้
มันหักเอง
เอายานี่มา
บ่แม่นยา
อันติดนี่ยังบ่เศร้าหอนหอนโตนะว้าวจนหมดเลย นี่
ตัวเย็น
จน
เจ้าบ่ได้
แล้วบ่
ฮ้อนเดียรอเมื่อคืนนี้ฮ้อนจน
เช็ดโตให้บ่ บ่ได้เช็ดโตให้ลูกบ่
เสร็จ
เสร็จอืม
ต้องเช็ดโตให้นำได้เวลาไข่มันขึ้นสูง
อันนี้อันนั้นน้ำอันนี้นะเขาใส่นี่
น้ำหยังอันนั้นนะ
น้ำเขานะ
น้ำเขาอื้อ
อ๋อ
แม่นแหละ น้ำเขามาให้มันลงเลย
จนนี่ไม่ได้นอนเมื่อคืน
สบายดี สบายดีหรือบ่นี่นะ
ดูสบายดีเอาสบายดีสบายดี
นาน
ไอ้เกิ่งลืมเรื่อย
ลืมแล้วทั้งผัวทั้งเมียโลด
อ่าลืมได้ว่านี่
กำลังสิมาถามว่ากินกบเบิดหรือบ่
ใครจะหลับ
ๆยังไข่อยู่บ่น้องบุญเพ็ง
ทางก็ยากยาก
ฮะ ยังไข่อยู่บ่นาง
เฮ้ย
เอาปลาร้าเอาอันยาเม็ดให้กินโลด
สักว่า เอาไปให้ไปสักไปไปกันไป
กินข้าวเช้าแล้วบ่มื้อเช้า
ฉันเคยกินเม็ดนะเอาเม็ดให้กินโลด
กินแล้ว
เอายาเม็ดแล้ว เพราะว่ามันบ่ลงแล้วยาน้ำ
อืม มันบ่ลงแล้วยาหนักนะมันเคยกินเด้
เงินเอานะเอาตังค์มาให้ทางนั้น
เอาอย่าไปอีก
คือว่าเซ็ตอ่าเธอปะ มันเอาติดนานาเตคนน้อยก่อน เอาแต่คนน้อยนำแม่นำแม่นำผู้นี้นำเฮาต่อต่อเลยเลยป้า
อืม
อ่าไม่จะนำ
นำกับนำบัดนี้
อืม
นำทั้งแม่นำทั้งน้อย
หมดแล้วบัดนี้
นำทั้งน้องบุญเพ็ง
เบิดแล้วบ่
นี่ มาแล้วบัดนี้ขยะนี่
แม่กับผู้น้อยในก่อนหมู่เด้
ก่อนหมู่
บัดนี้นาง
เอาออกอันนี้จะอย่าไปเต็งมันไว้บรรนัดโอ้ยจะดีขาดตายแล้ว
อะไรเด้อ
โอ้
ยังนางบุญเพ็งเอ้ยยังนายบุญเกิง
โอ้ยเฮาให้ก่อนหมู่
เจ้าก่อนหมู่บ่
ล่างมันน่ะเด้อกบนะ
โดย
น้ำมันดำน่ะมันตายเลย
นอนเดิงอันใดนี่
เปลี่ยนน้ำ
โอ้นอนตอนสิบเอ็ดโมง
อีหยังอันนี้
ปลา
กินอยู่
กินบ่
ประหยัดกินเด้อบ่ให้กินคาบเดียวได้
เห็นได้กิน
จอดเอาคุเอ๊ะเอ๊ะ
เออ
ใส่ในคุนี่สาธุเอามาสาธุ
เทมึงดูฮะตายน้ำหน่อยประจักแกะมึงดู
แกะเบิ่งเทเบิ่งดู
เอา
เทเบิ่ง
เอามากูปลาเรือคุนอนนอนลูกนอนนอนลูก
นั่งเออนอนแล้วน้องบุญเพ็งน้องบุญเพ็งบ่สบายพี่น้องเอ้ย
ถ้ามันให้กินแต่เฮิงแล้วบอกให้กินอีกคันมันนั่น
เอามาเอาก่อน
ปกติสี่ชั่วโมงก็ให้กินสี่ชั่วโมงให้กินแล้วมันจังลดนะ
แต่ว่าอันนี้จนว่าป้าจะเฮ็ดปลาร้าก็ให้กินเลยเม็ดหนึ่ง
กัด
อืม
น้ำอีกเม็ดหนึ่งยังบ่เศร้าห้อยอดบ่ได้แล้ววันนี้
อดบ่ได้เห็นในไดฉันบ่
เอาอันยาสลาทองบวงมาให้มันกิน
บ่ลงดอกคันขนาดเป็นมิตร
มันเคยกินนะมันต้องกิน
เฮ้ย
เออ
ได้รถจักรยานใหม่เลยไข่แตกบ่ดีใจแท้เลยโอ้ย มันหนาวแล้วนี่รถนี่
สี่ เดี๋ยวเบิ่งรถสี่ชั่วโมงให้กินสี่ชั่วโมงให้กินแหละอย่าไข่เดี๋ยวมันสิลด
เออ
จะต้องตั้งเวลาจะได้
ปลายังน้องลอยนะ
ซองเบิ่งว่ามันตายหรือยังเสร็จแล้วแม่นมันบ่
ปลายังน้องลอย กินเป็นอยู่บ่
หรือว่ากินเป็นแต่ปลาคอให้เกิ่งบ่
เราไปเรื่องนั้นนะเรา
แม่นว่าไอ้เกิ้งเห็นในไหนแล้ว
เท่เท่
เอ้มึงดู
นี่นะนี่บอกให้ตอกตะปูเนี่ยบ่ตอกนี่
เทให้ F
อืม
เทให้ FC เบิ่งดู
นี่แหละปลาคอใหญ่ของจริงเด้อนี่เด้อของแท้เด้อนี่เด้อฮะเด้
เอ้า
ตักขึ้นแน่
เอ้ย
ตรงยางนะเก็บไว้ใส่
เออ
ล่างไว้ใช้
เออโยนมาให้ข่อยนี่แล้ว
นะ อันนั้นโยนบอกให้เก็บไว้ใส่โยน
คือคูบแห้งแต่เฮ้ย
หมด
อื้อ
ปุบปลาเนี่ยไม่ได้ว่า
จักโตหานับเบิ่งดูหาจักโต
นับเป็นว่า นับเบิ่งดู
ปลาคอใหญ่
นับเบิ่งจักโตบาลาวสิบอกให้กินมื้อละโตบะ
อืมมื้อละโตสองโตบ่นับเบิ่งดูจักโตเลยน้องลอย
นับดู
ใส่น้ำมันเด้อ
เป็นแนวใด
บอกมีเลยใส่น้ำหน่อยหนึง
อ่าเดี๋ยวนั่นแหละ
นับ
บอบอกปลาเนี่ยนะ
บ่เป็น นับบ่ฮอด10
เปลี่ยนน้ำมันก็ได้เอาน้ำใหม่ใส่เลย
กบได้จ้ะจักโตจะกบ
ปลา มันสิตาย
กบอัน โอ้ย กินวันนี้สามตัวมันไม่ได้กินเลยมันนี่
ถังนะเจ้าต้องเอาถังอยู่เฮือนพูดมาใส่
เออ
ก็สิมาเอาใส่น้ำมาทางนะ
อ่าถังดำนะ
นี่แหละ เอามาสูบน้ำใส่ให้เมียเจ้าอาบก็ได้
ทางใส่เขาก็ยังมีบ่
ถังใส่เขาก็ใส่
นี่
ตัวทางดำตัวหนึ่งได้อยู่หลุมหรืออยู่เทิงอะนะ
เด้
ทางดำอะนะหันอยู่เทิงตัวนั้นหันใส่เขาทางดำ
ตัวที่ห้องน้ำนะ ตัวมันแตกนะให้ใส่เขา
ถังดำตัวหนึ่งดิ
เอาก็
ตัวแตกใส่เขาแต่ตัวหนึ่งอีกดิ
ตัวหนึ่งกันอยู่เทิงหันนี่
บ่ได้ใส่.
เจ้าก็เอามาใช้แล้ว
ตัวนั้น
เอามาไว้อยู่พี่
ตัวบ่ได้แต่งนะเก็บไว้อย่างเดียวบ่ได้ใส่หยังเลย
บ่ได้เห็นหยังก็ได้เขา
เจ้าเอามาสูบน้ำให้เมียเจ้าอาบ
เออดู
อืม
บ่มาตั้งไว้มาเฮาสูบน้ำเวลาเฮาสิไปล้างหันล้าง
เออ
แมน
นี่เด้
ล้างหัดล้างนี่และล้างถ้วยล้างบวง
เหนียวมาตั้งไว้นี่ก็ได้
นั่นแล้วปะ
มันจะสบาย
อย่าไปตากคนอีกเด้อเรา
เห็ดเห็ดกระเทิบออกมาแล้วบ่มีประโยชน์เลยเนาะเบิ่งได้นี่ ตัดซ่านแพยางนะ
มี ตัดให้ให้
คันอยากปกนี่แล้วก็เห็ดกระเทิบนี่นี่ชาวถึงนี่แล้วก็ที่เหลือก็
บ่
เอามาปกนี้
มันกระเถิบออกอีพุ่นพุ่นออกให้มันออก
มันเปียกนี่ได้นี่
เออไปอยากเนาะอันนั้น
คันจะบ่เห็ดอยู่ประจำเลยกระเทิบกันมันจังสิบ่เปียกผมก็บ่ซัด
อืม บ่ได้อาบน้ำเมื่อวานนี้ก็มาให้อาบมื้อนี้
โอ้ยไปอาบเลย
ไข่ไข่ในมื้อนี้
โทรมาคือบ่มีผู้หับ โทรศัพท์อยู่ในไส
สากแบบ
เออสากไว้พุ่นแล้วเจ้าของนอนอยู่พี่
เด้อทั้งหมดแบบทั้งทั้งบ่ได้เติมเงินว่าสิโทรกลับก็เห็นอยู่เบอร์ฮะว่าสิโทรกลับบ่ได้เติมเงินมัน
สิโทรมาถามว่าฝนตกแห้งบ่คันฝนตกแห้งก็ว่าสิบ่ได้มามื้อนี้
ทำมาฝนตก
ก็มาเฮ้ย
ตกแต่เช้าๆอยู่บ้านนะบอกแห้งเนาะ
โอ้ยบ่เว้าแหละเมื่อคืนนี้
ทางเข้ามาเลยก็ปู๊โต
มื้ออื่นแห้งๆเขาว่ามื้ออื่น
สายหน้าสายหลังอยู่
ถ้าได้มื้ออื่นจักองศามื้ออื่นแห้งๆ
รถเขารถส่งไม้เอาเขามามันสิเขาได้บุญ
เอารถไทยหั่นเด้รถไทยเขาหั่นเด้
ฮะ
รถไทยหั่นเด้รถไทยคงสยามหั่นเด้
มันบ่มีแล้ว
มีก็บ่มีนะได้รถเขาเกที่ถ้าได้เที่ยวนะรถอันนั้นรถอันนั้นแล้วเขาเกใหม่อันน่ะไม้ยางฮะ
ฮะ
คนละเจ้ากันละมั้ง
คนละเจ้ากันเด้
บ่แม่นว่าแต่ทำนะ
ไปสั่งอยู่แต่แล้วพุ่นได้
บ่ ไม้เราบ่อยากงามอยู่นี่อันนั้นมีแต่ไม้ย่าง
เออ
มีแต่ไม้ย่างได้
ไปเลย
เออ
สั่ง
คอยเอามาอย่างดีเนาะมาให้
ไม้ อันนี้อืม
เดี๋ยว
เอาบ่มาอย่างดีหรือว่าเอาบ่ดี
เอาแล้ว
ไม่ไม่ย่างไม่ไม่ดีแล้ว
ถ้าเบิ่งนำกันเนาะว่าได้ส่ำใดไหมก็ดิ
อืม
ก็เกปะอยู่หั่นแล้วเกปะแล้วว่าเฮาก็สิแบกมา
ตามงบ
พอหรือบ่พอเฮือน
ให้สร้างกะ
เจ้าอย่าไปปะพุ่นใดเขาเอาไปแล้วเด้
บ่แล้วก็แบกมาพี่แล้ว
บะแบกกับสร้างบ่
โดย
ถ้าเบิ่งเอารถเข้ามาคันเขาเข้ามาฮอดพี่บ่
คันสร้างว่าคันยังบ่พอยังก็ให้เพิ่น
เจ้าไม่ต้องแบกเจ้าเอารถไทยเจ้านะมาใส่แล้วก็เข้ามา
อันบอก
อยู่บ่ดีกว่าบ่
ให้เขาเกมาพี่
กันนั่นได้คันเขาคันนั้นแก่รถเขามาบ่ได้นะเด้
เออเออเออ
เจ้าก็เอารถไทยเจ้าไปใส่ต่อเขามานี้
เออได้ได้เป็นหยัง
ดีกว่าจะสิแบก
บ่แม่นบ่แม่นรถไทยเฮารถไทยอ้าย
อีมันจักโล
บ่ให้แบกเอาหั่นแหละมันบ่ยากแล้วดอก
แล้ว สร้างเพิ่น สร้างเพิ่นว่าหันคันยางบ่ได้ก็ให้ได้ข้อซองกับอันนั้นคือคาง
ใกล้ๆนี่
ได้แล้ว
อืมตัวนั้นหันจะได้ตัวนั้นก่อนสร้างว่าเฮาเพื่อเฮาสิตัดเพื่อเฮาสิเฮ็ดเด้มันว่า เวลาอันเพื่ออันเขาเอามาใหม่แล้วเขาเฮ็ดต่อเรื่อยๆเฮ็ดต่อเรื่อยๆบ่ได้อยู่เฮาเฮ็ดต่อไปเรื่อยๆนะเออก็แล้วแต่สร้างเนาะตัวเองว่า
จักคนคิดว่าสิมาเฮ็ดนำกัน
สร้าง อะไรนั่งลอย ไปเลยหาพบ
พบเต้นออกแหละ
พบแม่
กบแม่เลยเก็บกบลูก
ใช่ล่ะ
บ่ไอ้เกิง
ฮะ
จักคน
เขาเฮ็ดหา
ทางนั้นเปิด
แม่นสิมาเฮ็ดนำกันกับเรานะ
ของกันใจคือมันอ่ะ
เฮ็ดในกันกับเราลูกเมียเขาแหละเขาเฮ็ดเฮือนเขามีแต่ลูกเมียเขาเขาเขาเฮ็ดหันก็มีแต่ลูกเมียเขาเลยเขาคอยเฮ็ดมันเป็นมันสิเฮ็ดไหวแล้ววะ
ใช่นะเราก็เฮ็ดบ่
แม่น
ตัวน่ะก็ผลงานเราบ่อันนั้นน่ะ
ใช่บ่ฮะ
แน่ใช้ผลงานเราเฮ็ดในไสแหน่ขอยอยากเห็นอยากเบิ่งผลงานเรา
กระตูบอันนั้นเราก็เฮ็ด
นอกจากเฮือนเราแล้วเราเฮ็ดในไสอีก
อ่ะเข้าประอันน่ะประตูอันน่ะเออหลังแดงเราก็เข้า
เข้าประตู
ประตูเราก็เข้า เราเฮ็ดหมดเออ
นางลอยไผเปียผมให้น่ะคือว่าผมสั้นไปตัดผมบ่
โอ้ยกับผมตัดแต่หึง
เออลืมเปียแล้วมันคือสั้นบ่หรือจั่งใด
กับผมสันตัดใหม่แต่หึง
ใส่ ใส่ส่งอยู่บ่หานางบุญมีนี่
บออย่าหันมาเด้อ
ใส่ส่งให้ลูกหน่อยเด้อ
ใส่ซองมา
อย่านุ่งบุญเพลงบัด
ได้
อืม
เพราะมันหอนเลยเนาะเวลาเขาลูบน้ำหันลูบจนเอาแห้งลูบจนเอาแห้งลูบจนเอาแห้งป้าโตตายคักเลยเฮาวะ
ไข้มันขึ้นแห้งเด้
เจ้าใส่อันนี้ติดแต่ใส่หลังกับใส่หน้าผากบ่
ติดใส่นี่ติดใส่นี่ติดใส่นี่ในเอิกนี่ให้มันเย็นก็บ่เย็นคือเก่า
ติดใส่แล้วก็เช็ดน้ำแบบนี้มันจังลดได้แล้วก็เอายาให้กิน
แต่ตอนนี้เย็นแล้วเนาะ
ตอนนี้ก็ไข้แล้วเหือออกแล้วนี่คอยให้กิน
เพื่อออกก็จะเบิ่งรถสี่ชั่วโมงจะให้กินอีกรถมันจะขาดเลย
อืม
อืม
กี่ชมมันแดงเนี่ยนะ
อืมยังแดงที่สุดมัน อันนี้กินแต่ตอนเที่ยงแล้ว อันยาอันนี้นะ
เออแสดงว่าบ่วงเดียวบ่ถึงมัน
วงเดียวมันบ่ถึงมัน
มันใหญ่เด้
แม่นห้าปีแล้ว
เป็นกินสละเป็นเม็ดอะไร
ยาเม็ดก็เคยกินอยู่มันบ่ถึงแล้ว
อ่ากินยาเม็ดยาเนี่ยมันอ่อนมันอ่อนเด้
อืม ยานี่มันอ่อนคู่คนน้อยๆฮะนุ่งแหละ
เราเอ้าคือเอื้อยมามามาไม่เอากันมามาเอ็ดมามา
อืม
นอนนอนนอน
ไปนอนซะไปนอนพักผ่อนคันบ่สบายก็ดี
รถรถทีมนี่ให้น้องบุญมีทีบบัดนี้
อืมอืมอืมเอาไม่นะนะ
Nhộng thông
เออ
Hay
ไอเบียร์ผมมาจากไหนวะ
ขอ
อีน้ำ
อืม
จีดำ
อืม
เอาไปนวดทยานี่เนี่ยจังหอมมาตามเขาเบิ่งอาจจะกระพิษยาตัวนี้ให้จิจัก
ใครผิดอืมบ่เกี่ยวกันดอก
มันเจ็บเลยนี่
มันมาเกี่ยวกัน
มันบ่เกี่ยว
บาเขาก็ใช้ในไข่นี่ยานี่
โอ้ใครว่ายาใช่นี่เอาแล้วสุขแชมในของแท้นี่
นางลอยได้เศร้าคักแล้วบ่เจ็บแอว
เช้าคักเลย
เศร้าคักแล้ว
โดย
นี่ได้ยามันเป็น
ยาดีจริง ๆ
นี่มันเป็นแบบนี้เลยยาสมุนไพรนี่
อื
เป็นหนาว
ม
เป็นน้ำมันบ่ได้เป็นคือยาอันช่วยก่อนช่วยช่วยช่วยไม่ใช่ไม่ใช่มีถกมันนั้นเนาะ
เก็บไว้ให้ดี
ตัวใดหาใช้
ยาวตาก ว่ายายานวดแล้วยาวตากแดดไว้เด้อ
เลยดู
เอาไว้ในถุง
เวลาบ่ใส่
ตัวนี้ยังบ่ทัน
ได้ค่อย
เก็บไว้
กินเมื่อคืนนี้ยานี่นะคอยให้กินก่อนวันนี้ให้ได้กินข้าวเด้อตอนแรกจะกินเด้อ
เออบอกเราใหม่นะ
อ่าตอนแรก
ล้างอาหาร
กินหลังอาหารไหน หลังอาหารได้
ก่อนนอน
ล้างอาหาร
ก่อน
หลังอาหารนั่นแหละ กินก่อนจึงกินข้าวว่ะ
กินก่อนไหนไหนกินทำหลัง
กินข้าวก่อนจะกินยา
กินข้าวก่อนไหน
คำว่าล้างอาหารแล้วเขาจะบอกก่อน
เด้อ
กินข้าวก่อน
กินข้าวแรงนั่นแหละจะกิน
กินข้าวก่อนไหน
ล้างล้างอาหารนะคือแบบ
ยา
กินข้าวก่อน
เข้าใจแล้วว่านางลอย
กินข้าวก่อนจะ
กิน
เอาเนี่ย
กิน
ข้าวกินข้าวแล้วยังกิน
เขาเอิ้นว่าล้างอาหาร
อันในยินเพิ่นว่า อัน
ว่าบ่ได้ว่าเจ้าอาการจะเด้อบ่จัก
กินกินกินยาก่อนจึงกินข้าว
บ่จ่อย
แจ็ค
เนาะ
อาการน้องลอยชิมาอีกแล้วปะแจ็คอะไรกัน
มีแต่หัวแท้
บ่บ่มา
บ่แล้ว
บ่มา
มีแต่บ่แล้วว่าเมื่อนั้นบ่
กินข้าวอะไรก็กินยาตัวนี้ก่อนสินอนนั่นยามมื้อแลงมื้อละเม็ด
เข้าใจบ่ไอ้เกิง
คือสิมาดุแต่แท้ๆมืออันมือ13รถมา อันนี้ก็ช่องคำเลย ช่องคำก็
ต้องไม้ท้องคำเด้มื้อนี้
เออช่องคำก็บ่บ่มาแต่ว่า
นะ
แม่น
เฮ้ย
ไปสิจากเนาะ
ของ อันมากับเพิ่นได้ตอนวันอันเพิ่นได้แฮมซองเพิ่นได้สิมากันนะ
โอ้
เออ
น้องใหม่ก็มาสิมาแฮมสอง
หมายถึงมัน ถึงมันเปลี่ยนใหม่เด้
มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะมันมือกันมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆได้
เออ มันบ่แน่คือกันไหนเห็นว่ากัน
แต่ว่ายาเนี่ยเพิ่นกินจังเม็ดบ่ที่ซื้อมานี่
กินแนวละแม่
กินแล้วบ่
ยัง
ยัง
ยังบ่ได้กิน
เจ้าจะให้กินตอนใดนี่
ตอนแรกนั่นแหละ
คิดว่ากินตั้งแต่คืนนี่แหละ
บ่
โอ้ย
ยังกินยาอันแก้เส้นอยู่บ่ กินอยู่
กินบ่ยาตอนนั้นนะ
อันยา
แก้เส้นคลายเส้น
ยาดีใครเห็นเห็นบ่
แม่นกันเศร้าแล้วก็บ่
ยัง
ฮะ
กินก็ได้
ยังไม่ใช่ต้น
ยังก็บ่คันคันบ่เจ็บแล้วก็บ่กินโอ้ยมันนลูกกินนมเด้ กินหลายๆบาดเวลาจะเจ็บแอวเจ็บเอวแล้วจะจังกินยาตัวนะ
ถึกบ่
อ้าวก็ยาเขาให้มากินเจ็บแก้เจ็บเอว
เออ
ถึกบ่
ถึกก็ถึก
เจ้า
เจ้ากินก็ได้ไอ้เกิงขันเจ้าเจ็บแอว
ยาคลายเส้นเจ้าก็กินแล้วเลยฮะ
เออ
เจ้าเจ็บแอวบ่
เจ็บบ่านั่น
จิบบ้าน
กินโลด
เออ กินได้
กินแล้วมันก็เศร้า
จอยล่างจอย
จะว่าลูกกับแจ็คสิเป็นคือ
เออจบมึงดูผู้มึงดูผู้
ตุ้มหัวตุ้มหาง
ระวังโทรศัพท์จะดู
โทรศัพท์เด้อ
บ่เป็นหยังดอก
ยายจะเฮ็ดหยังอีกนี่
เอายกเต้าหันน่ะ
ฮะ
ขายไปแล้วใส่ตังค์
โตบ่ได้ฮ้อนบ่นางบุญเพ็ง
คือตุ้มผักตุ้มแหน่แท้
ว่า
อันตูนกว่ามาดิเนี่ยของกว่ามาดิ
มาล่ะจึงกว่ามาหยิบโหกัน
เอออย่ากลัวคันว่าเราบ่ได้ไข้แล้วบ่ต้องตุ้มผ้าห่มดอกมันอากาศมันโล่งๆแน่
ไอ้บางเฮิงมาเตอะ
จอยมันจะติดตามมา
มันฮ้อนบ่
บ่
ไม่จะบ่ได้เลย
บ่ได้ทำตัวมันไม่จะโดยปะก่อน
เดี๋ยว
มันบ่ม่วนนะกระโตมันนะมันอยู่บ่ได้
มันอยากกินเขา
อยากกินข้าวเฮ็ดหยังซะให้ลูกกินน่ะ
เออ
ปิ้งปลาทูน่ะเบิดแล้วบ่
อืม
ยังบ่ได้เบิดอยู่
สิ้นเด้สิ้นแห้งเด้
ยัง
มะกล้วยสุกได้ยังอยู่บ่
ยัง
ยังจะมีกล้วยชุก
อืมเพิ่นตอบเมื่อคืนนี้
ต่อต่ออีกแล้วน้องลอย
ยังจะมีกล้วยนะ
เยอะครับเยอะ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 
เพิ่นเงาะ
มามากูก็รู้จริงๆ
กล้วย
บ่อยู่แล้วเงาะแหละ
ว่ามันเจ้าไปเพื่อที่จังจ้า
สอง
ตอกช่องวีผู้
โล
กล้วยซีวีได้เมื่อวาน
ไอ้เกิ่งก็ตอกบ่ไอ้เกิ่ง
ที่ไหน
ไอ้เกิ่ง
ยอมกินเด้อปลากับกบหั้นเด้อ
ไหนฮะ ไหนฮะ
ให้เจ้าคิดเห็นตอนจะกินตำโฮเชียงไคน่ะเด้อบัดผัวบ่ได้ไปหาของกินน่ะ
เนอะ อืม
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นบ่ได้ซอยมาตลอดได้นางร้อยเอาเบียดข้างแหน่กินอะลูกกินนมน่ะก็ดี
เพิ่นนางลอย
ฟาดอยู่แต่ข้างเดียวไหล
เพิ่นเพิ่นจะบอกบอกข้างนี่จะให้กินแหน่เฮ็ดบ่นมเจ้านะ
FC แห่งบอกว่า
ไอ้เกิ่งบ่บ่ให้กิน
เอามันโหดน่ะ
อ่ามันบ่ดูด
ให้นางเปลี่ยนแหน่เด้อว่าซั่นบ่าวลาวเอ้ยเอาลูกกินนมแต่ข้างเดียวไหล
เจ้าก็ลองเบิ่ง
อยู่ไง
อ่าอันนั้นน่ะไปให้ไอ้เกิ่งบ่
ขี้ไล่เลยได้ค่ะ
อา
แม่นบ่ไอ้เกิ่ง
ขี้ไล่เลยนางลอย
บ่
เอาให้กินลองลองมึงดู
บ่เกี่ยวกันดอก จ่อย
เราอยู่บ่ม่วนคนเป็นไข้
แอบเด็กน้อย
แม่นมันอยากแอบอยากซ้อพี่น้องเอ้ยอย่าไปถือสา
อืม
กันเด็กน้อยไผคือกันกันมันบ่สบายเลยจักมันยังโลด
เราบ่สบาย
มันยังให้พาไปใส่
แนวใดก็บ่ดี
ไปชักยาบ่
หรือว่าอยากขี่รถบ่ขี่รถถีบเล่นบ่
เชิญมาละ
จากไหน
เอาเอิดเอาก่อนตอนน้ำมันไปคืออื่นนะแต่ช่วยเยี่ยมช่วยเยี่ยม
ไปซักยาบ่
มามากูหิบ
ให้เด้อ
คันโตลูกฮ้อนก็คอยเอาน้ำเข้ามาและเช็ดให้
แต่ต้องต้องสักลึก
อืม
เอายาให้กิน
ยายกิน
มีดจางใน
มันปวดหู
เสร็จน้ำเข้ามา
โทรศัพท์อยู่มิด
บอเหือมันออกมัน
ออกแล้วมันยังบ่อันนั้นเด้มันยังบ่สิ้น
ว่าปกเหือมันออกแล้วก็ย่าง
เอาว่าโทรหาในป้างว่าง
แต่ไหนแกมันจ้า จ้าบ้านหาก่อนจ้านุ
มันจะทำแบบลุก
เวลานี่ก็ฮอดคล้ายค่ำลงแรงแล้วได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
สามโมงปลายแล้วได้
เออจีจ้าจีจ้าตัวก่อน
บ่แม่นกินข้าวเที่ยงอีก
นายจ้าตัวหน่อยจ้าโมเอาไกลเด้อก่อน
ก่อนเฮา หิวข้าวเลย
จ้ามาบวงเด้อ
หาเนี่ยมากิน
อ่ะก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยจะสิไปเอาของกินมากินบ่
พบพ่อคลิปหน้าคลิปในเนาะ
โย่นั่นเขามี
เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าคลิปในคลิปต่อไป เด้อ
เอามาผ่าเอามาให้นี่เด้อ
ขอบ คุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเด้อพี่ยุรดาที่ว่าเพิ่นฝากเงินมาค่าไปหาหมอแล้วก็เงินที่เหลือก็มา
โดย
ซื้อกบซื้อเขียด
ลาวก็ซื้อ
เอ้ย
กบซื้อปลาซื้อปลาเข้ามาให้มื้อนี้นะแล้วก็คือจบบาดนี้
เออ เอายามิดให้กินน้ำมาเกิง
บ่บ่
มีแต่รอเพิ่นว่าเพิ่นสิสมทบเฮ็ดเฮือนเข้ามาพู้นแหละแต่บ่สิน้อยสิหลายเท่าใดเพิ่นว่าก็ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นช่วยมาส่ำใดก็
ขอบคุญขอบคุณเพิ่นนะแม่ไอ้เกิงน้องบุญเพ่ง
พี่ยุรดาเด้อคนไทย
สบาย
จำได้บ่
อีดูดาลา
ยุรดา
พี่พี่พี่
ยุยุพี
เออ
พี่ยุรดา
เออ
ฮะโนมือขึ้น ขอบคุณเพิ่น
อืม
อ่าให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนให้เกมนี้โทษโทษอย่าไปมานพานให้อย่าไปเบียดอายุมันขวัญยืนเด้อพี่ยุยืน
โดย ยุรดา
อยู่
ยุรดา
แม่น
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อบ่าวลาวก็ได้ให้เพิ่นเจ็บความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนให้เกมนี้โทษโทษอย่าไปมานพานให้อย่าไปเบียดอายุมันขวัญยืนเด้อ ไปทางใดให้มีช่วยเหลือไปทางเงินช่วยเงินช่วยทองเด้อหาอายุมันขวัญยืนเด้อ
สาธุสาธุสาธุ สาธุสมพรปาก
ได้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 
คุณเจ้าก็ให้อยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืนคือกันเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โดยโดยโดย
อ่าสบายดีสบายดี
แม่น สบายด
สบายด
โดยโดยโดยีมื้อนี้โชคดีแล้วมื้อนี้
สบายดี
เดี๋ยวใหม่ก็.